วิเคราะห์เจาะหงส์ขอเสนอ มิลเนอร์อำลา ซีซั่นหน้าเสียหายแค่ไหน จากข่าวเมื่อสองวันก่อนแต่เพิ่งมีเวลาทำ ซึ่งยืนยันไปที่เรียบร้อยโดยฟาบริซิโอ โรมาโนว่า เจมส์ มิลเนอร์จะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายไปไบรตันในช่วงซัมเมอร์ วันนี้เราจะมาคุยกัน พอไม่มีเขาแล้วจริงๆ อะไรคือสิ่งที่เราจะต้องเจอบ้าง เริ่มที่ประเด็นแรกแชมป์วิ่งแห่งปีซีซั่น เรื่องแรกเอาฮาฮากบน้ำตาไปก่อน ถ้าพูดถึงช่วงปีซีซั่นธรรมเนียมปฏิบัติของลิเวอร์พูลนอกจากปั่นจักรยานแล้วก็มีวิ่งเจาะหูทดสอบความฟิตนี่แหละ ซึ่งแชมป์ในทุกๆปีก็ไม่ใช่ใครอื่นสนอกจากชายที่ชื่อเจมส์ มิลเนอร์ที่โคตรฟิตวิ่งทิ้งห่างอันดับสองแบบไม่เห็นฝุ่น สงสัยปีหน้ารายการนี้เราคงมีแชมป์ใหม่กับเขาสักที เพราะตัวตึงไม่อยู่แล้ว ประเด็นที่สอง ภาวะผู้นำ คล็อปป์มักจะพูดอยู่บ่อยๆว่านี่คือคนสำคัญสำหรับลิเวอร์พูล ถ้าไม่มีมิลเนอร์เราคงมาไม่ถึงจุดที่ได้แชมป์ครบทุกถ้วยแบบนี้ ซึ่งมันจริงมาก เพราะตั้งแต่เจอราร์ดย้ายออกไปและมิลเนอร์เข้ามาทดแทน ตอนนั้นเฮนเดอร์สันเพิ่งรับหน้าที่กัปตันเต็มตัวเป็นปีแรกเอง ด้วยประสบการณ์เขาคือคนเดียวซึ่งผ่านความสำเร็จเคยคว้าแชมป์ทุกใบในประเทศกับแมนซิตี้มาแล้ว ตลอด แปด ปีกับลิเวอร์พูลถือเป็นมือขวาชั้นดีที่จะช่วยเฮนโดกระตุ้นทีมทั้งในสนามและห้องแต่งตัว ประเด็นที่สาม ประสบการณ์ของผู้ชนะ ด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปี เขาเป็นนักเตะที่แก่กาได้ประสบการณ์ที่สุดในสโมสร โมเมนต์ต่างๆช่วง ห้า ปีหลัง ซึ่งลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงวัยห้าว ก็มีคุณน้าอย่างมิลเนอร์นี่แหละ มาใช้ประสบการณ์ทำให้การเล่นฟุตบอลเกมรุก วิ่งสู้ฟัดมามีแชมป์ติดมือ ไม่ว่าจะเป็นการพาบอลเข้ามุมธงจนสิ้นเสียงนกหวีดเกมชนะบาร์ซ่า และบทมือสังหารคนแรกในการดวลจุดโทษ ซึ่งในทีมไม่มีใครที่แบกความกดดันได้ดีเท่าเขาอีกแล้ว ประเด็นที่สี่ ความสารพัดประโยชน์และความชัวร์ในการเล่น อีกหนึ่ง signature ของจ่าเจมส์ถ้าเปรียบเทียบแกคือเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่ไม่ว่าโค้ชอยากได้อะไร อยากส่งลงเล่นตำแหน่งไหน ลุงแกจัดให้ได้หมด น่าเสียดายไปซะก่อน ยังไม่เคยเห็นแกเล่นเป็นเซนเตอร์กับโกเลย นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาด ตัดเป็นตัด ฟาวเป็นฟาว แต่เองจะไม่ได้ไปยิงประตูฆ่า ประเด็นสุดท้ายลุงเจมส์ของเด็กๆ บทบาทของมิลเนอร์ไม่ได้มีแค่ในทีมชุดใหญ่เท่านั้น หลายๆ ครั้งเราจะเห็นภาพเขาไปดูและให้คำแนะนำกับเด็กๆอะคาเดมี่ด้วย ทำไมน่ะเหรอ เพราะเขารู้จักวิธีที่จะดังเปรียงปัง โดนดันขึ้นชุดใหญ่ตั้งแต่อายุน้อยๆน่ะสิ บอกเลยโคตรพ่อพระ สุดท้ายการสูญเสียหนึ่งในตำนานที่เป็นทุกอย่างของสโมสรไป การหาตัวแทนเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย อยากขอบคุณและขอให้โชคดีกับเส้นทางข้างหน้า แล้วเจอกันใหม่นะครับลุง และนี่คือวิเคราะห์เจาะหงส์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ